โอเค เรามาต่อกันนะจ๊ะ อ่า สามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ตีไป สามหนึ่งสี่ร้อยเนาะกลมๆ สามหมื่นห้าเราจะไปถึงได้ปะวะ ถ้ามันเข้าดีมันก็อาจจะเข้าก็ได้ ตั้งใกล้ๆก่อนนะ
No!
อืม โอเค
Golden Fortune Bag.
ดีๆโถ่เว้
Wealth and prosperity belongs to you now.
ย น้อยสุดไปเลยสุดยอด
Dragon King Treasure.
วันก่อนได้ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อไม่ใช่เมื่อวันก่อนเมื่อวานพูดผิด เอ้ยอะไรวะ
You are rich.
อ่ะ เป็นสามสิบแบบยังไงก็ได้หลักพัน อย่าให้เขินนะ เออก็ถือว่าได้น้อยอยู่นะ อ่าแมงกะพรุนอีกแล้วจ้า ทำไมดูได้น้อยจังวะ อันนี้ไม่ถึงพันเล่นสามสิบด้วย อันนั้นเราได้ เอ้าทะเลเพลิงโอเคมารอมังกรนะคะ ที่พักที่อะไร เอ้าไม่ทันเมื่อกี้ติดสายเข้านะกำลังจะยิงแต่ไม่ทันโหเสียดายวะ เสียดายอ่ะพลาดมังกรช่วงเมื่อกี้เอ้ยได้มาโหเพราะว่าเมื่อกี้มังกรออกทุกตัวเลยนะคะจะไม่ให้เสียดายไง ใช่ไหม เรามาเท่าไหร่นะสามพันหนึ่ง
Dragon King Treasure.
นี่เราก็ได้โอเคอยู่แหละ ได้อยู่ประมาณสองพัน อ่าเก็บตรงนี้มาแทนนะคะ เอออุ้ยได้เยอะกว่ามังกรอีก เอายิงอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยนะคะทีนี้ สี่หมื่นสองนี่เราก็ได้เกือบหมื่นแล้วนะ ติด บั๊กอีก
All the wealth of the ocean belongs to you.
อ่าได้มาอีก พันสองเมื่อกี้เราไปถึงเท่าไหร่สี่หมื่นสองเนาะ อ่าทีนี้ยิงอะไรไม่เข้าเลยจ้า เข้าหน่อยไหมอ่ะ
You got it now.
เอา
Golden Fortune Bag.
เด้งกระเด้งกระดอนมานะคะนี่แหละเมื่อกี้โอ้ย
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
อันบนหกพัน แน่ปะโถไว้ตีมือแตก
Dragon King Treasure.
เนี่ยบางทีปลาใหญ่เนี่ยได้ดีกว่ามังกรอีก ไม่เข้าอ่ะแม่มันไม่เข้าอ่ะ
You win. I'll go.
You are rich.
ไม่เข้าเลยทีนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะได้ปืนเลเซอร์มานะคะเดี๋ยวเราจะยิงเลยเพราะว่า มันยังมีอยู่แต่มันไม่ได้ <laughs> ราชามังกรนะบางทีถ้าแบบไปด้วยมันจะได้มานะคะ มังกรว่าไงอะ ช่วงเมื่อกี้มังกรคือแตกอะ มังกรโว้ย ตายตายตาย ไม่เข้าเลยทีนี้
That was awesome, bro.
นี่ก็จะไม่เข้าเกินไปหน่อยแล้วนะ อ่ะกระสุนฟรีรอมังกรใหม่นะคะ หกสิบนัดเดี๋ยวเราลองตอดอันนี้ไปก่อนละกัน เผื่อได้ ไม่ได้เขาได้ไปปะโถเว้ย มาพอดี อ่าได้มาสองตัวเราจะกลับขึ้นไปสี่หมื่นสองได้ไหมนะคะ เพราะว่ากำลังเสียดายอยู่นะ ที่เราไม่ยอมหยุดเล่น ต้องยิงยิงเบรกเบรกแล้วเนาะ ไม่เข้าให้เลยจ้ะแม่จ๋า อะไรวะยิงอะไรไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย อ้าวได้มังกรมาหกพันคืนคืนอ้าวพอพอพอรออะไรอ่ะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย